สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมวันก่อนนะครับผมมีผู้ติดตามท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาปรึกษานะครับผมว่าเพิ่นได้ชำบอนสีไว้ประมาณ2เดือนแล้วยังไม่งอกนะครับผมทุกท่าน วันนี้เผื่อใครมีปัญหาที่งอกช้าๆจะได้มา บอกในคลิปตรงนี้เลยนะครับผม สำหรับอันนี้คือบอนสีนางไหมที่ผมชำหัวไว้ประมาณ2สัปดาห์นะครับผมตอนนี้เพิ่นเริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะครับผมงอกขึ้นมาหลายหน่อพร้อมกันเลยนะครับอันนี้กะหัวค่อนข้างที่จะใหญ่เพิ่นก็เลยงอกหลายหน่อนะครับผม สำหรับตอนที่ผมบอกสูตรดินในการชำประมาณ2สัปดาห์กว่านะครับผมทุกท่านอันนี้กะงอกขึ้นมาเพียบเลยนะครับผม สำหรับเคล็ดลับที่ทำให้เขางอกเร็วประมาณ2สัปดาห์ก็งอกแล้วนะครับผมก็คือการรดน้ำให้สม่ำเสมอแล้วก็เลือกใช้วัสดุที่ค่อนข้างรักษาความชื้นต่อเนื่องนะครับผมทุกท่านโดยวิธีการนี้จะบ่ได้อบนะครับผมทุกท่านใช้วิธีแบบธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็ทำให้เห็นว่า เวลาที่งอกของบอนสีนั้นประมาณ2อาทิตย์เพิ่นก็งอกกันเด้อครับผมทุกท่าน ถ้าใช้เวลานานกว่านั้น กะกลัวเพิ่นจะเน่านะครับผมเนาะเราต้องดูวัสดุที่เราชำด้วยนะครับและกะรดน้ำให้สม่ำเสมอด้วยนะครับผมทุกท่านในการชำหัวบอนสีนะครับมาดูที่ผมชำไว้ประมาณ1เดือนนะครับผมอันนี้คือบอนสีฮกหลงที่ชำหัวไว้นะครับผม มาดูไปด้วยกันเลยนะครับผมตอนนี้ที่ผมชำไว้ประมาณ2หัวนะครับตอนนี้เพิ่นแตกขึ้นมา4หน่อนะครับผมทุกท่านอันนี้กะต้นหลักๆเพิ่นนั่นก็จะเป็นสีชมพูค่อนข้างที่จะเข้มตั้งแต่งอกขึ้นมาเลยนะครับผมต้นนี้นะครับผมเคยรีวิวเกี่ยวกับสูตรดินตอนนั้นเพิ่นงอกขึ้นมาแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับผมตอนนี้งอกขึ้นมา4หน่อแล้วนะครับอันนี้ใช้เวลา1เดือนในการชำนะครับผมรับบอนสีฮกหลงนั่นผมหยิบยกต้นที่เป็นต้นเล็กๆนะครับผมทุกท่าน ที่กำลังงอกขึ้นมาแบบนี้นะครับเผื่อใครมีบอนสีฮกหลงก็จะได้ดูแล หรือว่านำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับผมทุกท่าน ผมจะให้ดูรากของเพิ่นนะครับผมเนาะที่ผมทำการชำไว้ประมาณ1เดือนนั้นว่ารากเพิ่นจะเดินดีแค่ไหนเพราะว่าผมจะทำการเปลี่ยนกระถางอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับผมปรากฏว่ารากเดินดีมากๆเลยนะครับผมทุกท่านอันนี้ใช้เวลา1เดือนนะครับผมทุกท่านตอนนี้สามารถที่จะเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะครับผม นี่ครับ วัสดุที่ผมใช้นั้นผมจะใช้ดินสูตรใหม่ที่ผมทำการหมักไว้นะครับผมทุกท่านอันนี้กะ บ่ได้ซับซ้อนอย่างเพียงแต่ว่า ต้องใช้เวลาในการหมักเท่านั้นเองนะครับผมจะเห็นว่ารากเพิ่นนั้นเดินเกาะขอบกระถางดีมากๆเลยนะครับผมทุกท่านอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บอนสีโตเร็วนะครับผม สำหรับวัสดุใหม่ที่ผมนำมาใช้นั้นครับผมเนาะผมจะนำจอกแหนที่ทำการหมักไว้เกือบๆ1เดือนแล้วนะครับผมท่านไปรองกระถางไว้เพื่อเพิ่มความโปร่งของดิน พื้นที่ผมเปลี่ยนมาใช้ จอกแหนที่ทำการหมักแบบนี้นะครับผมทุกท่านเพราะว่าเบามากๆเลยนะครับผมทุกท่านอันนี้ถ้าใครมีวัสดุอื่นก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับอันนี้ผมสาธิตให้เบิ่งถึง สูตรทางสวนของผมนะครับผม บอนสีของเรานั้นวางเพื่อขยายต้นนะครับผมทุกท่านให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ครับเรานำ วัสดุปลูกนะครับผมโรยลงไปนะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งของดินนะครับผมแล้วผมก็จะใช้ปุ๋ยคอกโรยทับข้างหน้าอีกทีนึงนะครับเพื่อเวลารดนั้นจะได้ไหลลงไปรดรากไปนะครับผมคือดินสูตรใหม่ที่ผมทำการหมักไว้นะครับผมที่ผสมปุ๋ยคอกอยู่แล้วนะครับ นำมาโรย หน้ากระถางนะครับเพื่อรักษาความชื้นเพื่อให้แตกกอดีนะครับผมทุกท่าน มีความชื้นสม่ำเสมอสำหรับดินสูตรใหม่นี่ค่อนข้างที่จะเบากว่ารู้สึกว่าจะเบาดีมากๆเลยนะครับผมทุกท่านอันนี้ประมาณสัก2 โลได้นะครับผมสำหรับกระถาง10นะครับผม นี่ครับจะชั่งให้เบิ่งนะครับผมวัสดุใหม่นี่ค่อนข้างที่จะเบานะครับอันนี้กระถาง10นะครับผม ปรากฏว่าตอนนี้อยู่ที่โลครึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อเราลดน้ำไปก็จะอยู่ประมาณสัก2 โลต้นๆนะครับผมทุกท่านนี่เป็นวัสดุทางเลือกหนึ่งที่มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับคนที่ชอบปลูกบอนสีนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการชำบอนสีแล้วไม่ค่อยงอกนะครับผมทุกท่าน ก็ลองไปปรับเปลี่ยนลองเบิ่งเด้อครับผมเนาะถึงวัสดุที่ปลูกหรือว่าวิธีการดูแลนะครับแล้วผมก็มานำวางไว้ตรงที่เป็นต้นอนุบาลนะครับผมรวมไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอดูการเจริญเติบโตของเพิ่นในมุมฝั่งนี้นะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม มีข้อสงสัยใดที่ ถามมาแล้วผมสามารถที่ให้คำตอบได้ก็ยินดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมเอาเป็นว่ากดไลค์ให้หน่อยเด้อเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ